ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของขอโทษทีที่ว่าชอบจะมาร้องว่าเขาโสดจริงๆหนูไม่รู้ว่ามีแฟนมากแม่สุดเชียวเสียจริง หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควรขอโทษทีที่ชอบโอ้อวดถ้าไม่ทวงเดี๋ยวจะแย่ได้รู้ ถ้าหนูไม่รู้ว่าแฟนเมีย หล่อเอียหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ว่าหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว เมียหล่อเอียหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ว่า เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว หนูไม่รู้ ว่าแฟนเมีย หล่อเอียหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ ก็หนูจำ หนูไม่รู้ ก็หนูไม่รู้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  ขยับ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 เข้ามาเซคือแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิคือแซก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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอเตือนใกล้เข้ามาสิติดเข้ามาสิถ้าจะรีบรักสาวทุกก้าววัน เธอพอได้ถ้าจะไม่ไหวไม่เคยถูกรับทาราที่มาได้ หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูก ขยับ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 เข้ามาสิคือแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิคือแซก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 เข้ามาสิ หน้าตัวหน้า คุณก็เจ๊กแถวชื่อดังแม่ม่วงนอนในกุฏิใช่คนเมืองแม่พูดแบบพระ บีบจะคิดอะไร ได้ไหม หากว่าชอบฉัน มาออกมาหากว่าสองวันโอ้ยังรักฉัน มาเป็นฉันห้ามเอาอายกันอีกกี่วันจะได้ เสียบเสียบเสียบเข้ามาสิซัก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 เข้ามาสิเสียบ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 เข้ามาสิซัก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 เข้ามาสิ ตั้งแต่เป็นสาวตั้งกายหาผู้ชาย หาผู้ชาย Hello
เอ้ย
เอ้า หยุดทำไมอ่ะ
นี่ฝรั่งเหรอ
มี
หยุดทำไมหยุดทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะฉันสงสัยอยู่ว่าเขาร้องกันไม่เป็นหรอเพลงลูกทุ่งอ่ะ
อ้าว
เอ้าถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วไง
จะถูกได้ยังไงล่ะ
เออ
เอาเขาร้องไงเมื่อกี้
หาผู้ชาย บางคนถูกบางคนผิดบอกเลยนะคะเนื้อที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้หาผู้ชายใหญ่ยาวไม่มี ที่แท้ตัวไปแค่ตัวคนผู้ชาย พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนะ แล้วพาไปเที่ยวชมสวนไปดอกลำดวนให้ดูสิ เสียบหูก็ตั้งหลายหนเสียบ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 ก็มาหกเทีย ลุกใจตื่นมา เสียว
เฮ้ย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 เอาดีๆเอาดีๆร้องว่าอะไรนะเมื่อกี้
ฮะ เสียวดี
เออ ไม่ใช่แบบนี้
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่
กล้าหน่อยอย่าป๊อต
แน่นะ พูดร้องได้ใช่ไหมคะ
ไปได้อ้าวโอเค
มีว่ากันเนาะ เราทำตาม request ของคนดูเนาะ ทุกใจตื่นมาเสียวอี
ใช่เหรอวะ
ก็เราบอกว่าให้ฉันกล้าๆหน่อยไง
เออก็อย่างนี้ดิวะ
ไม่ถือสากันนะทุกคน
เป็นเพียงแค่การแสดง
มันเป็นเพียงแค่การแสดงจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปทั้งหมดเวทีนี้เป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นนะครับ
อ๋อแสดงว่า
ถ้าเกิดว่ามันรุนแรงเกินไปหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือกิริยาอะไรก็ตามถ้ามันรุนแรงเกินไปขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษนะครับ
มีมารยาทนะ
อยากให้คนดูที่อยู่ที่นี่ทุกคนมีความสุขเท่านั้นเองนะครับผม ตั้งใจ
โอ๊ย ตกใจ
ตั้งใจตื่นมาเสียนี่ แม่ แม่ แม่
โอ้ย เร็ว
โอ้ยเบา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 
อีจ้า อี ขอโทษนะคะอันนี้งานแจ๊สปะคะเนี่ย
เออ
เออ ของเราเป็นงาน love แล้วกัน
เอางาน love นะคะ อ่ะทิ้งแจ๊สไว้กับ คนอื่นๆแล้วกันนะคะ ส่วนอันนี้ตอนนี้ก็มาดู love love บ้างดีกว่านะคะ
เออ
Love and Fun
สนุกสนุกเออสนุก
อ๋อโอเค โอเคนะ
เออ
Don't worry just for fun โอเค
โอ้ภาษาอังกฤษเก่งนะว่า
โอ้ภาษาอังกฤษเป๊ะมากเลยเนี่ย
นี่ฉันบอกฉันจบนอกมานะคะ
มีฝรั่งมาด้วยวันนี้
จบนอก
You how are you
อ๋อนั่นไง
โอ้นี่ไงคนไหนคนไหน
ตรงกลางเลยเนี่ยฝรั่งโอ้โห
How are you
โอ้โห
I'm fine thank you and you I'm fine thank you sit down thank you
เฮ้ย
โอ้ย
เรียนมาเลย
โอ้ pattern แม่งคุ้นมากเลย
เอาเหรอ you บอกเลยวันนี้อยากจะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากๆเหมือนกันนะครับผมก็จริงๆแล้วจังหวัดกระบี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่
อืม
มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากเพราะฉะนั้นคนดูที่อยู่ที่นี่ทุกคนครับ ภาษาอังกฤษสำคัญมากๆจะสอนเลย
จะสอนมางั้นเถอะ โอ้ เอาสักคำที่สักคำ
เออลองลอง
พรุ่งนี้มาใหม่อ่ะคำง่ายๆดิ
พรุ่งนี้มาใหม่หลายๆคนที่อยู่ที่นี่ถ้าเกิดว่าคนที่มีความรู้สูงนิดนึงสรุปจะพูดว่า
เออ
อะไรคะ Tomorrow tomorrow แปลว่า
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้อ่ะ
come
มา
ทำมา
new
เฮ้ย
มึงพูดอย่างนี้เหรอพรุ่งนี้มาใหม่เนี่ยนะ
นี่ อ่ะ
เฮ้ย
ถามว่าฝรั่งฉันพูดอย่างนี้ฝรั่งไม่เข้าใจเหรอ เข้าใจ
เดี๋ยวมึงใช้เว็บแปลเปล่าวะ
เออจริงกูแปลตามอินเทอร์เน็ตค่ะ
ไหนพูดรวมว่าไงนะ
Tomorrow come new
โอ้ โอ้ไหนบอกจบนอกวะ
ฉันจบนอกมา
จบที่ไหน
ที่ไหน
France
ฝรั่งเศส
France
โอ้
ทนโอ้
โอ้ฝั่งทน
นี่ฉันมีอีกประโยคนึงนะ
ยังไงยังไง
อ่ะ
เวลาเจอชาวต่างชาติง่ายนิดเดียวค่ะ
ยังไงวะ
ยังไง
ต้องหน้าด้านเข้าไว้นะคะ
เฮ้ย
อย่าไปสนใจว่าชาวต่างชาติจะเข้าใจเราหรือเปล่า
อืม
และเข้าใจที่ตัวเองพูดก็พอ You know what I'm saying?
เออ
You know what I'm saying?
Yeah.
Yeah
I don't know what I'm saying.
คุณรู้ถูกไหม
ง่ายๆเลย อย่างแรกต้องถามฝรั่งก่อนว่า Where you from?
ว่า เออ
แปลว่า
ฮะ
อะไรนะคะ Where you from? มาจากไหนเก่งมากปรบมือให้น้องเขาได้แล้ว
โอเค เรียนมาไง
บอกแล้วการศึกษาทั่วถึงจริงๆนะคะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งพอรู้แล้วว่าเขามาจากไหนต้องถามว่าอะไร What's your name แปลว่า ชื่ออะไรเก่งมากส่วนอีกอันหนึ่งถามว่า
คือ
How long
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวสองอันแรกนี่ดีมากเลย
ใช่เดี๋ยว ไม่
คำถาม
ฉันยังพูดไม่ทันจบเลยพักหายใจขอโทษทีค่ะเผอิญว่าเป็นช่องไฟผิดไปนิดนึงนะคะ
ยังไงเอาเต็มๆนี่
How long you stay here?
เออ
อ๋อ โอเค
โอ้พูดนิดเดียวทำไม
เขาตอบว่า 10 inch
เฮ้ย
Year
เออ
อ๋อ
โอ้ยตายแล้วคดีเปลี่ยนเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าถือสาพวกหนูนะคะ
เออ
พวกหนูแค่มามอบความสุขเท่านั้นเองนะคะ ที่ไหนแล้วนะ
เอา
ไม่รู้คุยกันดีกว่าไม่อยากเล่นนะ
<laughs> ต้องใจตื่นมาเสียนี่แม่ พี่จ้า
โอ๊ย เป็นอะไร
พี่
โอ้
เอาละ
เอาอีกแล้ว โอ้ เขายาก
ใครใครอีกล่ะ
พี่ ใครก็ได้ช่วงนี้ของหนูขาดพอดีเลยพี่ค่ะ
สักคนน่ะสักคนน่ะ
สักคนใช่ไหม
เออสักคนนี่สแกนดิสแกนหน่อย
ฉันเล็ง ฉันสแกน
สแกน มีใคร
พี่ป๊อป
เฮ้ย พี่ป๊อปปองกูลเหรอ
พี่ป๊อป
จริงเหรอ
เมื่อวานเล่นทำไมไม่กลับคะอยู่ทำไม
โอ้ ติดหญิงที่นี่
อยู่ต่อทำไมดีกว่า
เออ
พี่ หนูถามจริงๆนะพี่นะอย่าหาว่าหนูลามปามพี่เลยนะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วคนดูนี่ถือว่าเป็นพระเจ้านะคะแต่ว่าขออนุญาตถามพระเจ้านิดนึงดีกว่าเนาะ
ถามว่า how long
พอแล้ว อันเดิมพอแล้ว
จะถามว่าคุณพี่มาจากไหนเนี่ย คุณพี่อยู่กระบี่หรือเปล่า อยู่อำเภออะไรคะ ฮะ ฮะอำเภอเมืองไม่จริงอะฮะ
ทำไม
คุณพี่ดูดีอย่างนี้ต้องมาจากฟ้าแน่ๆเลยอะ
เป็นเทวดาเหรอครับ
อุกกาบาตอะค่ะ
โอ้
อ่ะหนูล้อเล่น
กูไม่ได้กลับบ้านนะ
หนูล้อเล่นพี่
เออ ไม่เอาผู้ชายเอาผู้หญิงดีกว่า
เอาผู้หญิงอะ
เออผู้หญิงดีกว่า
คนไหนคนไหน
คนไหน